แนวทางในการเล่น patch ณปัจจุบันนะครับ ซึ่งต้องให้เพื่อนๆเข้าใจกันจุดนี้ก่อนว่าเป็นหลักก่อนที่ผมจะเข้าไปเล่นเรียกว่าเป็นการแนะนำนะสำหรับคลิปนี้ วัตถุประสงค์คือเกมมันต้องการให้ผู้เล่นรู้หน้าที่ไม่ใช่เล่นมั่วนะครับ หมายความว่าหลังจากนี้ตัวเกมจะเป็นแนวนี้ไม่มีตัวไหนที่สามารถฆ่าได้ทุกตัวในเกมเคลียร์ไหมคือฆ่าได้นะมีแหละแต่มันไม่เช่นอย่างพ่อเอาว่าตัวล่าสุดแล้วกันอย่างพ่อเนี่ยมันก็มีตัวฆ่าได้และอย่างหลังจากนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับจะเป็นเรื่อยๆนะและทีเนี้ยตัวเกมมันต้องการที่จะบอกอะไรถ้าเราเข้าใจถึง point ของมันอ่ะเราจะแบบเล่นได้ง่ายมากขึ้นโอกาสชนะจะง่ายมากขึ้นแต่ที่เหลืออยู่ที่ทีม ด้วยแต่ขั้นต่ำเนี่ยคุณทำหน้าที่ของคุณส่วนใหญ่เกมน่าจะชนะซะส่วนใหญ่ โดยเราจะแบ่งเป็นหลักตามนี้ก่อนนะครับ1เกมจะมีอยู่33นาทีซึ่ง30วิสุดท้ายทำหน้าที่กันธงซะส่วนก่อนหน้านั้นทำยังไงก็ได้กันสายโล่ให้ไม่ตาย ให้ชัดตรงนี้ก่อนนะอันนี้คือหน้าที่ก่อนนะ โดยเราจะเล่นยังไงอยากให้เข้าใจก่อน ผมเมื่อกี้บอกว่าเอาให้สายโล่ไม่ตายทีนี้คุณต้องย้ำที่สายโล่ถ้าคุณย้ำได้ทีมแทบจะชนะเลยยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกให้เช่นสมมุติว่าหลายๆคนมีพ่อแล้ว พ่อเนี่ยมีแพ้ตัวซันจิแคคเกอร์กับแชงเขียวณปัจจุบันแชงเขียวคนกลับมาเล่นเยอะขึ้นเอาให้ชัดกันนะคนกลับมาเล่นเยอะขึ้นและแชงเขียวส่วนใหญ่แพ้อะไรครับ สีแดงครับสีแดงมีใครบ้างครับโซโลเอสยามาโตะหลักๆมีเพียงเท่านี้นะครับเอาละพอหลังจากที่เรารู้หลักแล้วเนี่ยเอาว่าคนหยิบจริงๆเนี่ยมันมีแค่แชง แคคเกอร์เนี่ยเจอแต่น้อยส่วนซันจิไม่เห็นเลยที่เล่นมานะก็ยังไม่เห็นเลยแม้ว่าซันจิจะชนะพ่อมากที่สุดแต่ว่าตัวละครอื่นๆมันแพ้เยอะจัดๆคนเลยไม่หยิบซึ่งเข้าใจได้คนเลยหยิบแชงกันเป็นหลักนะครับเอาละเดี๋ยวที่นี้ผมจะมาบอกในการเล่นคือณแพทปัจจุบันแนวประกบครับ อันนี้เรียกว่าดีที่สุดละยังไงคือที่ผมแนะนำนะที่ผมแนะคือถ้าใครอยากเน้นชนะอ่ะคุยกันตรงนี้ก่อน อยากเน้นชนะคุณต้องเล่นแนวประกบ โดยตัวละครที่ชนะแชงได้เยอะหรือแคคเกอร์แชงกับแคคเกอร์เน้นๆเลยแชงแคคเกอร์เน้นหลักๆก็คืออาจจะไม่ได้ 100% นะแต่มันก็รับมือได้ดีกว่าพ่อแล้วกันเอสยามาโตะกับโซโลครับ ส่วนอีกตัวคำแนะนำคือให้เอาคิงครับเผื่อมีแต่คนบ้าคิวโดยที่ไม่มีคน สายวิ่งดึงเลยยังไงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ สมควรที่จะเอาลงไปเล่นนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นในส่วนของตัวละครคิดรอถามว่าณแพทปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างเล่นลำบากเอาให้ชัดตรงนี้ก่อนและสีน้ำเงิน ไม่มีตัวไหนฆ่าแชงได้ 100% ยกเว้นคิดรอล่างคิดเท่านั้นนะครับดังนั้นดีที่สุดก็คือเล่นสีแดงอันนี้คือที่ผมแนะนำนะคือเน้นชนะและให้คนเล่นพ่อ อยู่ธงไปเลยหรือเล่นเป็นนิกะเอากันธงไปเลยช่างมันเรามีหน้าที่ฆ่าคนที่ตัว2ตัวละครนี้แพ้เท่านั้นจบเช่น สมมุติว่าอีกทีมมีเป็น S ยามาโตะโซโลแชงเราก็เล่น S ยามาโตะอย่างเงี้ยคือมันกลางสุดแล้วไงที่มันจะสามารถฆ่าได้ ก็เจาะจงแม่งและฆ่าเลยหรือเรียกง่ายๆว่าชี้เป้าอะไรครับเลยเรียกว่าเป็นสายประกบอันนี้คือแนวทางในการเล่นนะแพท ปัจจุบันจะทำให้คุณเล่นสบายมากยิ่งขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะจะเล่นพ่อแนวไหนอันนี้เอาให้ชัดก่อนนะแต่พ่อแนวสายบูแทบไม่เจอส่วนใหญ่จะมีแต่แบบเกรดธงเต็มแล้วอะแล้วถึงจะมาช่วยโจมตีซึ่งจริงๆก็ไม่แนะนำอีกแต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงออกมาตีเพราะไม่งั้นมันอาจจะไม่ได้ธงเลยซึ่งก็เข้าใจเหมือนกันดังนั้นผมเลยจะไม่ว่านะไม่ว่าแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะฆ่าตัวละครที่พ่อแพ้ให้นั่นเองเรียกว่าทำให้พ่อเล่นสบายมากขึ้นเพราะว่าแพทปัจจุบันเนี่ยพ่อคนเล่นเยอะเอาให้ชัดก่อนนะ พ่อเล่นเยอะมากนะครับ10 เกมนี่เจอสัก8เกมแล้วอ่ะผมเลยอยากแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ควรเลือก S ยามาโตะ กับ King หรือ S ยามาโตะกับโซโล แล้วแต่ เรียกว่าแล้วแต่ขั้นต่ำเนี่ยผมอยากอธิบายถึงหลักการให้เข้าใจก่อนนะครับพอเข้าใจหลักการที่เหลือเนี่ยไปในเกมมันน่าจะเล่นได้ง่ายมากขึ้น เอาว่าเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเป็นแนวต่อเนาะซึ่งเกมนี้เรามีเป็นคิดรอด้วยดังนั้นถ้าหากคิดรอไปแนะนำว่าให้ไปด้วยนะครับเหตุผลเพราะจะได้ช่วยให้เขาดึงธงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เคลียร์นะอันนี้ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่ช่วยสายวิ่งและคิดรอส่วนใหญ่มันแพ้แชงใช่ไหมนั่นแหละครับดักแชงให้เลยแต่ว่าทีเนี้ยการเล่นก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องดูด้วยนะว่าคิดรอเขาไปไหน เราไปด้วยเป็นหลักนะ ทีนี้เดี๋ยวรอดูแฟรงกี้เขาได้อยู่แล้วนะ คิดรอเขาน่าจะไปเสริมนั่นไงโดนละ ปั๊บช่วย โดนสตันแน่ กูว่าแล้วเต็มดอกกันเข้าไปจ้ะ โอ้โหตีอีกแล้ว โอ้ย หลักๆคือค่าแชงเลยนะผมบอกแล้วนะว่าค่าแชงนะครับลบลบนั่นแหละลบลบอย่างนั้นแหละถูกต้องนั่นโดนอีกแล้ว อันนี้คือคิดรอเขาพยายามที่จะเอาธงอยู่นะเห็นปะ โอ้โหแม่งข้อ2เกาหัวเลยกู ข้อ2โคตรลำบากคือคิดรอเนี่ยมันดึงธงลำบากไม่ยิ่งขึ้นเห็นภาพก็ชัดเจนใช่ไหม มันดึงธงได้ยากมากขึ้นแต่พ่อก็ฆ่าคิดรอได้ยากเช่นเดียวกันแต่ประเด็นคือคิดรอเนี่ยก็ดันไปแพ้ตัวเอสยามาโตะด้วยแพ้แชงด้วยถูกไหมนั่นแหละครับ นั่นแหละครับหวังว่าน่าจะเข้าใจสิ่งที่ต้องการจะสื่อเนาะ ทีนี้เดี๋ยวรู้ต่อโอเคเขาเลือกแคคเกอร์เนาะ ถ้าเขาเลือกแคคเกอร์อย่างเงี้ยประเด็นก็คือว่า รีบอันนี้รีบฆ่าก่อนนะ โอ้โหแม่งโดนว่ะ ตาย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 คู่เลยอันนี้ตายคู่โดนฟี่มาทีหลัง ตายเกมนี้ตาย อันนี้ฟี่เล่นดีนะขอเล่นแถว2คือดีมากนะครับดีมากดีมากๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปคู่กับคิดรอถ้าดึงธงไม่ได้แพ้ บอกตามนี้เลยเพราะพ่อแม่งอยู่ธงได้ดีมากและเกมไหนที่มี2ตัวอย่างนี้ด้วยนะ หนัก โอเค ฆ่าก่อนฆ่าก่อนรีบไปตรงกลางโดดเลย โอ้โหดึงยังไม่ได้เลยอะ ฟาดเลยฟาดก่อนเลยโอเคแม่งหลบได้ว่ะ สวย คิดรอดึงไหมเนี่ยไอ้ skill นี้คิดรอสามารถดึงธงได้นะครับ โอ้โห แม่งพ่อสองไง ประเด็นน่ะมันพ่อสอง <laughs> โอ้ยกูจะบ้าตาย นิกะดึงที โอเค อ่ะไปแล้วหนึ่ง โอเคอีกหนึ่งปึ๊บปึ๊บ skill ไม่มาว่ะ เอาไงหลบหลบโอเคเรียบร้อย ธงนู้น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  ชิบหายไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันโดนแฟรงกี้เพราะว่าเมื่อกี้ไปนัวกันหมด เล่นลำบากจัดอ่ะถือว่าเป็นแนวในการเล่นละกันนะครับแล้วก็อยากให้เข้าใจนิดนึงนะว่าเฮ้ยทำไมเห็นผมมาดูแล้วมันเล่นลำบากจังวะต้องคุยกันตามตรงนะอันนี้เอาทีมให้ดูก่อน เนื่องจากทีม2เขามีพ่อ2คน ได้เปรียบทีมไหนมีพ่อโอกาสชนะเยอะกว่าเอาไว้ชัดนะแต่เมื่อกี้สมมุติว่าถ้ามีพ่อตัวเดียวโอเคโอเคผมบอกเลยว่าโอเคตรงกลางตอนแรกเราได้แน่นอนเพราะว่า skill มันจะไม่มีแบบแล้ว skill อีกมันจะไม่มีเห็นปะและเนี่ยอยู่ TM นะเว้ยไม่ใช่ว่าเล่นไม่เป็นนะแต่คุณดูคะแนนดิ เล่นแทบไม่ออกเลยเห็นปะคือต้องคุยให้เข้าใจนะ patch ปัจจุบันก่อนเนี่ยเนื่องจากสาย วิ่งลำบากที่สุด โอเคไหมเพราะสายหมัดจริงๆเนี่ยเราควรเล่นไปคู่สายวิ่งเมื่อกี้อย่างที่เอาเล่นให้ดูเลยพยายามอยู่คู่กันแล้วพยายามช่วยกันดึงธงเลยอ่ะเพราะถ้าธงกลางเสียปุ๊บแล้วยิ่งอีกฝ่ามีพ่อ2คนนะ โอกาสแพ้สูงมากดังนั้นก็เลยคัดเกมประมาณนี้ มาให้ดูนะครับก็หวังว่าน่าจะเคลียร์แล้วเข้าใจเอาใหม่คือหน้าที่ สายหมัดตอนนี้ก็คือสมมุติว่าถ้าผมอยู่อีกฝ่ายสมมุติว่าผมอยู่อีกฝ่ายนะครับ ผมก็จะเล่นแต่ตัวละครที่มาดักพ่อเช่นแคคเกอร์ตัวเดียวเลยเว้ยเพราะตัวอื่นฆ่าพ่อไม่ได้ดังนั้นทีมเราเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด ชัดเลยนะ แต่ถ้าเอาใหม่ว่าทีมเราสมมตินะ แชงเขียวแคคเกอร์ซันจิอย่างเงี้ยทีมเราอาจจะชนะเพราะว่ามีมันฆ่าพ่อได้ทุกตัวเลย แต่อันเนี้ยทีมเราฆ่าพ่อไม่ได้สักตัวเลยนะครับ มีแค่แคคเกอร์เท่านั้นอ่ะส่วนเอสเจมาโตะฆ่าได้แต่ skill มันใช้นานมากหรือว่าต้องรอติด boost เท่านั้นถึงจะฆ่าได้มันแล้วแต่จังหวะเลยอ่ะเรียกแบบนี้ดีกว่าก็หวังว่าน่าจะเข้าใจเห็นภาพตรงกันเนาะสำหรับในการเล่น patch ปัจจุบัน